แต่ตัวนี้คือเขาก็มาขอจิบจิบจิบบ้างแล้วเหมือนกันโห
ครับมี
ถึง7 หลักยังคะเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ก็ล้านกว่าเหมือนกันครับ
โอ้
แต่ก็ไม่ได้ขาย
ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ของฟาร์มเราเลยใช่ไหมคะน้องเสก
ใช่ครับพี่
ตัวนี้ชื่ออะไรคะน้องเสก
น้องเงินพิจิตรครับ
น้องเงินพิจิตร
เป็นลูกเงินอุทัยครับ
ตัวนี้เหรอคะ
ตัวนี้ใช่ครับ เป็นลูกผสมเทียมครับ
อ๋อ ลูกผสมเทียม
ใช่
อันนี้น้องเขาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
23 เดือนครับ
23 เดือนอุ้ยก็ใกล้2 ขวบเองสิคะ
ใช่ครับ
โอ้แต่ตัวเขาสูงมากเลยนะคะเนี่ยทั้งสูงทั้งยาวเลยตัวเนี้ยยังแบบวัยเด็กอยู่เลยนะคะเนี่ย
ครับ ครับ
อย่างนี้เขาอยู่กับเรามาตั้งแต่อันนี้คือเป็นควายในฟาร์มของเราเลยใช่ไหมคะ
อยู่ ใช่ครับผม ตัวนี้อยู่มาแต่ตอนออกตัวนี้ช่วงขาสูง
ตายละ
ช่วงขาดีครับ
ค่ะ
ก็เลย เลี้ยงมาก็สูงเรื่อยๆเหมือนสาวน้อยมหัศจรรย์ ยิ่งเลี้ยงยิ่งโตครับยิ่งเลี้ยงยิ่งสวย
ใช่ยิ่ง คุณแม่มองก็ยังสวยอยู่เลยนะคะเนี่ยความยาวของเขาแข้งขาของเขา
ใช่ครับ
คือแบบสะดุดตาเลยแบบเอ้ยตัวนี้สวยดีอะไรเงี้ยสะดุดตาคือหนึ่งได้ความสูง
ครับ
แล้วก็ความยาวของเขาหลังของเขาอะไรอย่างนี้แบบหลังเป็นกระดานเลยอะไรอย่างนี้
ครับ
หน้าตาของเขาสะสวยมากเลยอ่ะ อุ้ยอย่างนี้เท่ากับว่าอีกไม่ปีหน้าก็จะเป็นแม่พันธุ์เต็มตัวแล้วสิคะเนี่ย
ครับของผมนี่จะให้ทับตอนฟันหักฟันหนึ่งคู่หักแล้วค่อยทับอะไรเงี้ยครับคือว่าถ้าเราทับ ไวเกิน
ค่ะ
ฟันน้ำนมยังไม่หลุดอะไรเงี้ยคือว่ามันจะไปลูกจะไปดึงแคลเซียมแม่ก็จะไม่ค่อยโตอะไรเงี้ยครับ
ความหมายของน้องเสกคือฟันต้องหลุดทั้งหมดกี่ซี่อะคะ
คู่เดียวครับฟันแท้หนึ่งคู่ขึ้นเราถึงจะให้ทับเพราะว่าถ้าฟันหักปุ๊บ
อ๋อ อ๋อ
แล้วตัวเขาท้องด้วยเราดูแลรักษาไม่ดีบางทีอาจจะช็อตได้อะไรได้เงี้ยครับ
อืมก็
คืออายุยังไม่เต็มที่
คืออาจจะเสี่ยงต่อลูกของเขาด้วยอะไรด้วยทั้งแม่ทั้งลูกเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่ก็เหมือนจะไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาอายุ3
อืม
ปี3 ปีกว่าเนี่ย ร่างกายเขาจะสมบูรณ์หนึ่งอายุได้
อือฮึ
แล้วก็ทับลูกก็หวังผลได้เลยครับเพราะว่าเราจะไม่ทับตอนที่เขาอายุยังเด็ก
อืม
เหมือนเปรียบกับคนก็เหมือนสาวพอโตก็อยากมีแฟนมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือว่ากลัวจะให้ลูกไม่สมบูรณ์ไม่โต
ค่ะ อ่า อืม
อะไรประมาณนี้ นี้ในความจินตนาการของผมนะที่อั้นไว้เพราะว่าอยากให้เขาโตเป็นสาวสมบูรณ์เต็มที่
โอ้โหอันนี้คือน้องเสกได้วัดเขาบ้างไหมคะตัวนี้
ตัวนี้149ครับ
โอ
ยังไม่ถึง150เลย
้ ยังไม่ถึง2 ปีด้วยโอ้โหถ้าปีหน้านี่พี่มองว่า50
ครับ
บวกแน่เลย
ครับเดือนหน้าก็ครบ2
โหตัว
ปีครับ
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะคือความสูงได้ชัดๆเลยอ่ะทั้งสูงทั้งยาวอะไรเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยคือถ้าเขาพร้อมที่จะผสมพันธุ์อย่างเงี้ยน้องเสกคิดจะเอาพ่อพันธุ์ตัวไหนใส่อะคะตัวนี้เพราะว่า
ครับ ในใจก็ คิดว่าจะเอาเจ้าห้างทองใส่ที่อยู่กับฟาร์มวังชะโอนของธีรพัฒน์ฟาร์มนะครับ
อืมอืมอืม
ก็คือว่าตั้งใจว่าจะเอา ห้างทองใส่เพราะว่าห้างทองจะให้ลูกกระดูกเราจะเสริมกระดูกอีก เพราะว่าน้องเงินพิจิตรกระดูกก็ใหญ่แต่ว่ายังไม่เต็มที่ครับ
อือ
ก็เลยว่าเดี๋ยวลำตัวสูงยาวได้แต่ว่าเอากระดูกใส่เพิ่มเติมไปอีกหน่อย
อืมคือเราจะเริ่มปรับกระดูกของน้องเงินพิจิตร
ครับผม
อ๋อแต่ความสูงเขาได้อยู่แล้วเนาะความสูงความยาวได้หน้าตาเขาได้ผิวพรรณได้
ใช่ครับ ครับ
อย่างนี้เราจะมีการปรับวงเขาอะไรเขาไหมคะ
วงเขานี่ผมว่าเขาน่าจะออกอีกเพราะเขายังเด็กอยู่อะไรเงี้ยครับยังหน้าตายังเขาต้องกว้างออกอีกอยู่แล้วครับ
อืม โหแต่สวยมากเลยนะคะหน้าตาเขาสวยยาวเชีย หลังนี้ตรงมากเลยอ่ะแล้วไอ้ช่วงตรงโหนกตรงนี้ไปได้อีกอะค่ะพี่มองคร่าวๆนี่น่าจะ50 ถึง 55ได้เนาะหรือว่าเกิน
ในใจผมว่าที่คิดไว้ถ้าโตเต็มที่ก็น่าจะไม่ต่ำ160นะครับควายตัวนี้ความสูงครับเพราะว่าเมื่อก่อน
โอ้
หยกหงหยกมาก็ผอมๆสูงๆอย่างเงี้ยครับแต่ก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็โตไว
อืมอืม โอ้โห
โตขึ้นแต่ตัวนี้ ผมว่าไม่ต่ำ160อะครับควายตัวเนี้ยเพราะว่ายิ่งเลี้ยงยิ่งโตตัวนี้โตดีแล้วกินเก่ง
อืม โหโตเร็วมากเลยอะ
ครับ กินง่ายกินเก่งเลยครับควายตัวเนี้ยไม่ต้อง
โอ้แล้วอย่างนี้
กินฟางกินอะไรปกติกินเก่ง
เหรอ คนมาดูควายในฟาร์มของเราอย่างนี้เขาขอแบ่งซื้อไหมคะตัวนี้
ตัวนี้ก็ มีขอแบ่งครับ
อย่างเงี้ยเราก็จะเอาห้างทองมาเป็นพ่อพันธุ์ผสมกับเงินพิจิตรถ้าประมาณ160คิดคร่าวๆนะแล้วห้างทองก็ตัวใหญ่ปรับโครงสร้างเขาอีกแล้วลูกออกมา
ใช่ครับ
จะสูงขนาดไหนเนี่ย
ลูกออกมานี่ถ้าออกมา160กว่าใกล้170นี่ก็โอเคนะครับพี่พูดถึงเราเสริมสร้างกระดูกเขาอะไรเงี้ยครับเพราะตัวนี้ได้ช่วงสูงขาดแค่กระดูกอย่างเดียว
อืม ค่ะ
ให้กระดูกใหญ่กว่านี้อีกสักหน่อยก็จะสวย
อืม
perfect ครับ
แต่ตัวนี้คือเขาก็มาขอจิบจิบจิบบ้างแล้วเหมือนกันโห
ครับมี
ถึง7 หลักยังคะเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ก็ล้านกว่าเหมือนกันครับ
โอ้
แต่ก็ไม่ได้ขาย
ยังไม่ถึง2 ปี
ใช่ครับ
ยังไม่ถึง2 ปีนี่ราคาก็ปรับ ล้านกว่าแล้ว
ใช่ครับ
พี่มองว่าเป็นที่เหล่าแล้วก็สายพันธุ์จริงๆเลยเนาะอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่
คือแบบถ้าสายพันธุ์ดีนี่มีชัยจริงๆเลยนะเนี่ยนี่ดู ลำตัวความยาวของเขาอะไรอย่างนี้คือความยาวของเขาสังเกตได้ความยาวจะยาวมากเลยจากตรงนี้ยาวมายาวมากเลยอะค่ะและที่สำคัญเป็นเพศเมียด้วยนะคะเหล่าดีเชื้อสายดีด้วยได้เงินอุทัย
ใช่ครับ
เงินอุทัยก็พูดถึงเรื่องโครงสร้างดีอยู่แล้วเนาะในเรื่องการปรับหลังปรับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ ในการให้ลูกที่ผมเห็นในสนามก็จะเป็นพ่อเงินอุทัย
ใช่
ส่วนมากเหมือนสาวน้อยมหัศจรรย์อะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ยังไม่ถึง2 ปีอย่างเงี้ยได้ความสูงเกือบ150อย่างเงี้ยแล้วหน้าตาแข้งขาเขาสูงยาวมากอัตลักษณ์ชัดเจนหมดทุกอย่างอย่างเงี้ยโอ้โห ไปได้อีกไกลอ่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยถ้ามีการเดินประกวดอย่างเงี้ยเราจะส่งตัวนี้ไปประกวดไหมเรามองคร่าวๆคร่าวๆเพราะว่าพี่มองว่าตัวนี้คือค่อนข้างที่สวยหรือว่าเขาเดินสายมีการเดินสายประกวดมาบ้างยังคะเนี่ย
ตั้งใจเลยครับ มีครั้งหนึ่งที่อุทัยครับอันนี้เอาไปแค่เดิน
ค่ะ
เอาไปเดินเล่นๆครับเอาเด็กไปได้สัมผัสสนามอะไรเงี้ยครับก็ได้ที่6
อ่า อือฮึ โอ้
ได้ที่6ก็ถือว่าเราไม่ได้หวังรางวัลเอาไปสนุกเอาเด็กไปเดินครับเพราะว่าตอนนั้นเขายังเด็กอยู่
ใช่ใช่ อืม
ยังไม่พร้อม แต่ตอนนี้พร้อมแล้วครับ
โอ้
อายุก็เริ่มจะดีขึ้น
สวยด้วยอ่ะตอนนี้เริ่มจะแตกเนื้อสาวหน่อยๆแล้วนะคะเนี่ยเริ่มแตกเนื้อสาวคือสรีระของเขาเริ่มชัดเจนความสูงความยาวชัดเจนแข้งขาชัดเจนหน้าตาชัดเจนยิ่งโดยเฉพาะผิวพรรณนี่ชัดเจนสวยงามแต่อย่างเงี้ยเราคุกคีกับเขายังไงเราได้อาหารเสริมบำรุงเขายังไงบ้างคะน้องเสก
ก็กิน หญ้ากินฟางแล้วก็มีอาหารนมให้บ้างอะไรเงี้ยครับ
ฮะ นม
ครับ
อาหารนมคือเป็นนม
เป็นคล้ายๆกับ004 005อะไรเงี้ยครับของเบทาโกอาหารวัวนม
อ๋อก็คือเป็นน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ให้กิน ครับเป็นอาหารนมของ ให้นมสำหรับพวก วัวนมที่ให้นมลูกอะไรเงี้ยครับเราก็มาให้กับควายกินบ้างอะไรเงี้ยครับไม่ได้ให้เยอะให้วันละครึ่งโลหรือวันละโลอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
ค่ะ โอ้ อ๋อเขากินนมด้วยเหมือนเด็กเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
บำรุงเขาเพราะเขากินเก่งครับพี่ตัวเนี้ยกินเก่งเป็นควายที่เลี้ยงง่าย
ค่ะ
ใส่หญ้าใส่ฟางก็กินหมด
อืม
ทุกอย่างกินง่ายเก็บกินเพราะว่าทางฟาร์มผมก็จะเน้นเลี้ยงแบบธรรมชาติไม่ได้แบบ
อืม
ต้องกินอาหารตลอดไม่ครับ
อย่างนมนี่คือเราเสริมให้กับเด็กๆหมดทุกตัวไหมคะหรือว่าเฉพาะเป็นบางตัวคะ
เฉพาะเป็นบางตัวครับจะเสริมเฉพาะพวกแม่ลูกอ่อนอะไรเงี้ยครับเพื่อให้ไปบำรุงน้ำนมรังนมจะได้ใหญ่ๆขึ้น
อืม อ๋อแต่เจ้าเงินพิจิตรนี่คือเราเสริม นมให้เขาบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ทุกวันไหมคะหรือว่า
ไม่ครับ
เป็นบางครั้ง
วัน ใช่ครับเป็นบางครั้งก็จะให้ลูกชายคอยดูแล
อืม
การฝึกนิสัยหรือว่าฝึกขี่ฝึกอะไรก็จะให้น้องพิมพ์เป็นคนจัดการดูแลหมดส่วนผมก็จะเป็นคนฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธิอะไรประมาณนี้ครับดูแล
อืม ว้าว อืมอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเหมือนเป็น ธุรกิจครอบครัวของเราเลยอะไรอย่างนี้อ๋อก็คือดูแลคือแบ่งหน้าที่กันไปอะไรอย่างนี้อย่างน้องเสกก็จะเป็นคนดูแลเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
น้องพิมพ์ก็ทางด้านจิตวิทยาในการพูดคุยกับควายอะไรอย่างนี้โอ้โหเล่นกับเขาบ่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าฝึกขี่ฝึกนิสัยก็จะเป็นน้องพีมเพราะว่าหนึ่งเขาเป็นเด็กแล้วก็ เล่นคุกคีเงี้ย
ค่ะ
ควายจะไม่ระแวงอย่างผมฉีดยาวัคซีนยาบำรุงเขาก็จะระแวง
อื
เพราะว่าถ้าเราฉีดยาเขาเนี่ยเขาจะเข็ดจะกลัวใช่
ม อืมความกลัวเกิดความกลัวขึ้นเนาะ
ใช่ครับผม
อย่างนี้ก็น้องพิมพ์ก็เล่นกับพวกเขาบ่อยๆเลยคะเนี่ย
ใช่ครับเล่น
เล่นทุกวัน
ทุกวันเช้าเย็น้ก็คือเขาก็จะเป็นคนอาบน้ำอาบน้ำควายเช้าเย็นเขา
โอ แสดงว่าน้องพิมพ์นี่เป็นคนที่จิตใจดีนะคะเนี่ยเข้ากับสัตว์ได้อะไรอย่างนี้ไงน้อยคนมากอะไรอย่างนี้อืม
ครับ ได้ชอบ ชอบเล่นชอบอะไรอยู่กับสัตว์อะไรเงี้ยครับที่ฟาร์มเราก็เป็นธุรกิจครอบครัว
ดีค่ะ อือฮึ
ทำไป 3 คนพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยครับไม่ได้มีลูกน้องอะไรเยอะแยะเอาเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะอ๋อ แต่พี่ก็มองว่าอยู่ได้นะถ้าแบบว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของเราอะไรเงี้ยคือไม่เยอะไปไม่น้อยไปขนาดเดินสายกลางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โอ้แต่ก็ไม่ธรรมดานะ100 กว่าตัวเนี่ยน้องเสกโอ้โหตั้ง100 กว่าตัวไม่ธรรมดานะคะเนี่ยนี่ตัวนี้ไปก็เป็นล้านแล้วอย่างเงี้ยโอ้โหคิดราคาเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ ผมควายฝูงผมเนี่ย2 ปีนะพี่ยังไม่เคยได้ขายเลยนะ
ค่ะ อ่า
พวกลูกตะกอลูกอะไรเงี้ยก็จะเป็นขายเฉพาะพวกควายที่เราแต่งตัวตัวผู้อะไรเงี้ยจะขายตัวผู้เพราะว่าอยากให้เกษตรกรเนี่ยได้เอื้อมถึงทุกคน
ตัวผู้ อ๋อ
อย่างที่ทางฟาร์มธีรพัฒน์ก็
อืม
จะแบ่งเฉพาะตัวผู้ตัวเมียเราก็เก็บไว้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ไว้ควายสายแต่อย่างตัวผู้เรามีเยอะเราก็ให้เกษตรกรคนที่ว่าอยากได้เหล่านี้เหล่านี้เหล่านั้นอะไรเงี้ยครับให้ได้เอื้อมถึง
อืม อื ม
ทุกคน
อืมอืมก็ดีนะเป็นแนวคิดที่ดีเพราะว่าถ้าพี่มาว่าเกษตรกรบางท่านก็ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างนี้อาจจะแบบพอตามกำลังทรัพย์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าแบบซื้อแพงมากไปเกษตรกรก็สู้ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราแบบจะเน้นช่วยเหลือเกษตรกรเงี้ยอย่างน้องเสกอย่างเงี้ยก็คือพี่ก็มองว่าก็โอเคสำหรับชาวพื้นบ้าน
ใช่
ของจังหวัดเราอะไรอย่างนี้พื้นที่ของเราอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ชาวบ้านนี่ให้ความสนใจ
ก
พอสมควรไหมคะเนี่ยหรือว่า
็ มีเข้ามาบ้างขอคำปรึกษาบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับก็มีแต่ว่าจังหวัดพิจิตรของผมเนี่ยเขาไม่ได้เลี้ยงสัตว์พี่เขาจะเน้นไปทางเกษตรกรเรื่องทำมะม่วงมะปรางอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อืม
ก็คือว่าทางเราก็ เริ่มเลี้ยงควายเดินสายประกวดทำให้ ทุกคนได้รู้จัก ฟาร์มเราอะไรเงี้ยครับทางเกษตรกรทางพิจิตรก็เริ่มค่อยๆหันกลับมาจากทำสวนทำนาก็ค่อยๆกลับมาซื้อควายเลี้ยงซื้องัวเลี้ยงเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยครับ
เริ่ม อืม อืมเริ่มย้อนกลับไปวิถีดั้งเดิม
ใช่ครับ
อย่างนี้เวลาเดินประกวดนี่เอาน้องพีมขึ้นไป
ครับ
โอ
ก็จะให้เขาจูงแต่ก็จะมีตัวที่เขาจูงอยู่ก็น้องหมูทอง
้
มีพี่ที่อุทัยอะค่ะ แกซื้อรู้สึกว่าแกจะซื้อมาจากในคอกของพ่อกำนันโป๊ตนี่แหละค่ะตัวนี้เป็นลูกของเจ้าพ่อเจ้าทองตีนโต
อือหือ อืม
ชุดนี้ลูกซื้อมา พี่ชายซื้อมา3 ตัว3แม่เป็นลูก ซื้อมาตั้งแต่ตัวนางเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ ตอนนี้คือแม่บัวศรีนี่คือเดินสายประกวดมาแล้วมีรางวัลการันตีมาแล้ว
ใช่ค่ะ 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 ก็จะเป็นควายรุ่นเก่าๆรุ่นเก่าๆที่เราสามารถเอาไปพัฒนาต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว อืม ค่ะ อืม